อ่ะวันนี้นะคะ Thai Language Grade six we are learning ใน topic โวหารการเขียนนะคะในชั่วโมงก่อนหน้านี้ teacher สอนเรื่องโวหารภาพพจน์ไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับโวหารการเขียน แต่ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน teacher have five vocabulary นะคะ เช่นเคยอ่านเด็กอ่านตามนะคะ descript descript
Descript.
บรรยายนะคะ depict
Depict.
depict พรรณนา edify edify เทศนา figuration figuration อุปมานะคะ phrase phrase โวหารอ่ะทีนี้มาดูโวหารการเขียนคืออะไรนะคะ โวหารการเขียนจะแบ่งออกได้ทั้งหมดกี่อย่างคะห้าอย่างห้าชนิดนะคะ อันดับแรกเลยเป็นบรรยายโวหาร สอง พรรณนาโวหาร สาม เทศนาโวหาร สี่ สาธกโวหาร แล้วก็ห้า อุปมาโวหารนะคะ เราไปดูซิว่าบรรยายโวหารคืออะไร คือโวหารที่ใช้เล่าเรื่องนะคะ หรืออธิบายเรื่องราวต่างๆตามลำดับเหตุการณ์ การเขียนบรรยายโวหารจะมุ่งความชัดเจน เขียนตรงไปตรงมานะคะ รวบรัด โวหารที่ใช้เล่าเรื่อง หรืออธิบายเรื่องราวต่างๆตามลำดับเหตุการณ์ งานเขียนที่ควรใช้การบรรยายโวหารได้แก่การเขียนอธิบายประเภทต่างๆ เช่น เขียนรายงาน วิทยานิพนธ์ ตำรา บทความ การเขียนเพื่อเล่าเรื่องนะคะ เช่น บันทึก จดหมายเหตุนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของบรรยายโวหารนะคะ ทุกครั้งที่พ่อไปเมืองนอก พ่อหาโอกาสไปดูสถานที่ที่น่าสนใจ และดูความเปลี่ยนแปลง ความก้าวหน้าของชาติต่างๆอยู่เสมอ และพ่อจะกลับมาเล่าให้ฟังอย่างมีระบบ และละเอียดละละเอียดละออ พร้อมทั้งของฝากที่น่าสนใจ ครั้งหนึ่งพ่อซื้อซื้อตุ๊กตามาฝากจุ เป็นตุ๊กตาประหลาด เพราะมันหลับตาและลืมตาได้ สวยจนเราแทบไม่น่าจับ แต่จี๊ดสนใจมาก จนอยากรื้อออกมาดูว่ามีกลไกอะไรที่ทำให้มันหลับตาได้ จากเรื่องพ่อเล่าของจารุณีสูตบุตรนะคะ อันนี้เป็นบรรยายโวหาร อันที่สองพรรณนาโวหาร คือมุ่งให้ความแจ่มแจ้งละเอียดละออเพื่อให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ซาบซึ้งเพลิดเพลินไปกับความข้อความนั้นและให้ผู้อ่านเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างพรรณนาโวหารอ่ะอันนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตัวหนังสืออาจจะเล็กไปนิดนึง เด็กๆอ่านในใจไปพร้อมกับ teacher ก็ได้เห็นไหมคะ พอจะเห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่ะ
เห็นค่ะ
จิ้วยืนอยู่ห่างจากเต่านั้นเล็กน้อยนะคะ สักครู่นะ มีคนไลน์มา เขานุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเข้ม ท่อนบนร่างกาย เปล่าเปลือยผิวขาว ของเขาถูกกระกระไอร้อนของน้ำมันที่เดือดพล่านอยู่ในกระทะ จนเสียจนเดี๋ยวนะคะ ในกระทะ รมเสียจนขึ้นเสียระเรื่อแดงนะคะ และเหงื่อที่พรั่งพรุออกมาตามขุมขนสะท้านกับเปลวไฟที่แลบเรียอยู่ขอบกระทะ แลเป็นเงานะคะ เขากำลังใช้ตะหลิว ด้ามยาวนะคะ คนกวน ชั้นมันหมูที่กำลังถูกเคี่ยว ลอยฟ่องอยู่ในกระทะอย่างขมักเขม้น สองมือของเขากำอยู่ที่ด้ามตะหลิวนะคะ ท่อนแขนที่ค่อยๆกวนตะหลิวไปมานั้นเกร็งเล็กน้อย จนเห็นกล้ามเนื้อขึ้นเป็นลอนเมื่อมองพาดผ่านมายังลำตัวของเขา ของหล่อน ก็ประจักษ์ถึงว่าลำสันล่ำสันแข็งแรงแผงอกนะคะ แม้จะไม่กำยำผายกว้าง แต่ก็มีมัดกล้ามขึ้นเป็นลอนดูทรงพลังหน้าท้องราบเรียบบ่งบอกว่าทำงานนะคะกำลังอยู่เป็นนิด เอวค่อนข้างคอดเป็นรูปสวยรัดกับท่อนขาที่ยาวแบบคนสูงเมื่อเขายืนแยกขาออกห่างกันเพื่อได้รับน้ำหนักได้อย่างเหมาะสมด้วยเช่นนี้แลดูเหมือนเสากลมเรียวสองต้นที่ประสานลำค้ำจุนร่างกายของเขาอย่างมั่นคง อันนี้เขาเรียกก็พรรณนานะคะ ถึงบ่งบอกถึงอะไรคะเด็กๆอ่านแล้ว เขากำลังบ่งบอกถึงอะไรคะ ลักษณะของใคร เด็กๆได้ยินที่เชื่ออยู่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อ่ะอันนี้คือเขากำลังพรรณนาถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ได้ยินค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องรูปร่าง
พัฒนาโวหาร
ใช่ไหม รูปร่างลำตัวของใครคะ ของจิวใช่ไหมคะอ่าว่ามีลักษณะเป็นไงเอวเป็นยังไงกล้ามเนื้อเป็นยังไงใช่ไหมคะ นี่คือการพรรณนา ต่อไปเทศนาโวหารนะคะ เทศนาโวหารจะเป็นการเขียนเทศนาโวหารใช้โวหารประเภทต่างๆมาประกอบ กล่าวคือใช้ทั้งบรรยายโวหารพรรณนาโวหารมารวมกันเป็นรวมทั้งอุปมาโวหารและสาธกโวหารด้วยนะคะ มารวมกันเป็นเทศนาโวหาร ทั้งนี้เพื่อให้ได้ใจความที่ชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้น และมีความ ทั้งความหลักและความรองนะคะ ที่ทำให้เข้าใจและเกิดความรู้สึกนึกคิดนึกคิดคล้อยตามผู้เขียนนะคะ รูปแบบการเขียนที่ควรใช้เทศนาโวหารก็คือการเขียนประเภทบทความชักจูงใจหรือบทความแสดงความคิดเห็นความเรียง อันนี้คือเทศนาโวหาร เด็กๆลองอ่านดูสิคะ อ่านในใจก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วดิฉันจะถามว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อ่านเสร็จแล้วบอก teacher นะคะ เสร็จหรือยังคะ เด็กๆคะ เสร็จหรือยังคะ อ่า อันนี้อินเทอร์เน็ตมันหายไหมคะลูก
อ่านเสร็จแล้วค่ะ
อ่า อ่านเสร็จแล้วเทศนาโวหารมีลักษณะเป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ อ้าว สัญญาณหายเหรอคะลูก อ่านแล้วสรุปว่าเทศนาโวหารคืออะไร มีลักษณะเป็นยังไงคะ อ่ะเขาพูดถึงการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูเลี้ยงดูลูกใช่ไหมคะว่าถ้าเคร่งครัดมากเกินไปนะคะก็จะเป็นผลร้ายกับลูกหรือว่าเด็กนั่นเองนะคะควรจะเดินทางสายกลางไม่ควรตึงหรือหย่อนจนเกินไปนะคะเพื่อให้เด็กเป็นไงคะ ไม่เครียดใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้ไปปลูกฝังอะไรที่มันเข้มงวดเกินไปนะคะอ่ะ หัวข้อต่อไปนะคะเด็กๆไม่พยายามตอบ teacher เลย อ่ะต่อไปนะคะสาธกโวหารก็คือหนึ่งการเขียนสาธกโวหารนะคะจะเขียนควบคู่กับเทศนาโวหารหรือบรรยายโวหารด้วยการยกตัวอย่างประกอบสองตัวอย่างที่ยกมาประกอบต้องสอดคล้องสัมพันธ์กับเนื้อความในเทศนาโวหารหรือบรรยายโวหารนะคะสามต้องยกตัวอย่างให้ชัดเจนใช้ถ้อยคำง่ายและควรสรุปหลังจากยกตัวอย่างประกอบแล้วให้เห็นความสัมพันธ์ของเทศนาโวหารกับสาธกโวหารหรือบรรยายโวหารกับสาธกโวหารนะคะเราไปดูนะคะในเรื่องนี้ เรื่องน้ำเรามองว่าประเทศไทยมีน้ำเยอะแยะ เราไม่เคยคิดประหยัดว่าจะใช้น้ำให้คุ้มค่าที่สุดอย่างไรเช่นน้ำที่เหลือจากการซักล้างเราควรจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ความประหยัดเป็นจุดหนึ่งของการลดความต้องการที่เพิ่มขึ้น การที่เราจะต้องการพื้นที่การเกษตรปลูกผล ผลิตผลการเกษตรให้มากขึ้นถ้าเรารู้จักประหยัดเราก็จะไม่ต้อง เพิ่มพื้นที่เพาะปลูกมากขึ้นเรื่องอาหารก็จะลดลงไปอย่างเช่นการดื่มกาแฟในการประชุมหลายแห่ง แม้แต่การประชุมนานาชาติผมไม่รู้ว่ากาแฟเททิ้งกันเท่าไหร่แล้วกาแฟมาจากไหน ก็มาจากป่าเขตร้อนป่าเขตร้อนที่โดนทำลายไปเพราะคนพื้นเมืองต้องการทำลายป่าเพื่อขยายพื้นที่ปลูกกาแฟเพราะกาแฟราคาดีมันมีผลถึงกันหมดอันนี้จากคุณสุรพลดวงแขนะคะนิตยสารสารคดี ฉบับที่หกสิบห้าปีที่หก เดือนกรกฎาคมนะคะเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อ่ะอันนี้คือตัวอย่างที่ teacher ยกมานะคะต่อไปอุปมาโวหารคือหนึ่งเปรียบเทียบของ สิ่งหนึ่งเหมือนสิ่งหนึ่งจะมีคำว่าเหมือนราวดุจเช่นดังนะคะเป็นตัวเชื่อมข้อความ สอง เปรียบเทียบโดยโยงความคิดผู้อ่านไปสู่สิ่งหนึ่งเช่น ชีวิตเหมือนนวนิยาย เรื่องตลกเหมือนเรื่องศรีธนญชัยเป็นต้นนะคะ อ่ะตัวอย่างอุปมาโวหารนะคะคือ หนึ่ง หญิงสาวสวยเหมือนบัวที่วางอยู่กลางบึง สอง เขาเป็นคนดุร้ายราวกับเสือ สาม sorry นะ สาม เด็กๆเป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดประดุจผ้าขาวที่ไม่มีรอยเปื้อนนะคะ อันนี้คืออุปมาโวหารที่เชอร์ยกตัวอย่างมา อ่ะเด็กๆพอจะแยกออกไหมคะว่าทั้งหมดที่เชอร์สอนมาเนี่ยมีกี่ชนิด โวหารมีกี่ชนิดคะ
ห้า
ชนิดค่ะ
ห้าชนิดมีอะไรบ้าง
มี
บรรยาย
อ่ะบรรยายโวหารมีอะไรอีก
บรรยายโวหาร พรรณนาโวหาร
พรรณนาโวหารแล้วก็อะไรอีกคะ
โวหาร
อะไรนะ
สาธกโวหาร
สาธกโวหารแล้วก็
สามโวหาร
อุปมาโวหาร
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 อุปมาโวหารและอีกอย่างหนึ่งคือ
เทศนาโวหาร
อ่า
เทศนาโวหาร
เทศนาโวหาร
โวหารนะคะก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าในหัวข้อโวหารการเขียนทีนี้เด็กๆอ่าเดี๋ยวหลังจากจบเรื่องการอธิบายแล้วนะคะที่เชื่อมีงานให้เด็กๆทำนะคะ